เหตุผลประจำที่ทำให้คุณไม่กล้าออกกล้องสักที สำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะที่กำลังจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะคะหรือแม่ค้าออนไลน์ที่เข้ามาสู่โลกออนไลน์สักระยะแล้วแต่ว่าวันนี้นะคะคุณอยากจะออกกล้องแต่ก็ไม่กล้าออกกล้องค่ะมันมีเหตุผลหลายๆประการนะคะอยู่ในหัวมากมายของคุณเลยค่ะ108,009ประการเลยเนาะอย่างเช่นไม่กล้าบ้างล่ะไม่มั่นใจบ้างล่ะไม่รู้จะพูดอะไรบ้างล่ะ พูดออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาฟังฉันไหมเหตุผลต่างๆอะค่ะที่คุณคิดวนไปวนมาหรือบอกกับตัวเองอะค่ะนั่นมันคือข้ออ้างที่จะทำให้คุณค่ะไม่ยอมออกมาออกหน้ากล้องไม่ยอม ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์สักทีค่ะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์คุณอยากมาสร้างอาชีพอยากมาเติบโตแบบมั่นคงและยั่งยืนในโลกออนไลน์นะคะสาแนะนำแบบนี้ค่ะ ให้คุณนะคะหันกลับไปโฟกัส เป้าหมายของคุณค่ะ นะคะ คุณหันกลับไปโฟกัสที่เป้าหมายของคุณค่ะถ้าคุณมองเห็นว่าเป้าหมายของคุณนั้นมันใหญ่มากพอค่ะไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็ตามคุณก็จะสามารถที่จะเอาชนะมันนะคะและสามารถที่จะพาตัวเองค่ะ ออกกล้องได้ออกมาทำไลฟ์สดออกมาทำวิดีโอในทุกๆวันได้นะคะพอคุณหันไปโฟกัสเป้าหมายของคุณแล้วนะคะสิ่งที่ทำต่อมานะคะนั่นก็คือการตัดสินใจและลงมือทำทันทีค่ะ ทำแบบไหนคะนั่นก็คือทำแบบต่อเนื่องและสม่ำเสมอค่ะ ทำไมถึงต้องออกมาไลฟ์สด นะคะอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเพราะว่าเพื่อที่จะให้ตัวเราอะค่ะ มีความเชี่ยวชาญในการไลฟ์สด นะคะช่วงแรกนะคะที่ทำอาจจะตะกุกตะกักแต่เมื่อไหร่นะคะที่คุณทำมันในปริมาณที่มากพอมากพอนะคะคุณจะกลายเป็นมืออาชีพในเรื่องของการไลฟ์สด นะคะสาบอกได้เลยว่าคลิปนี้ เป็นประโยชน์กับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์มือใหม่ที่จะผันตัวเองออกมาสู่หน้ากล้องนะคะมาสร้างตัวตนมาสร้างอาชีพนะคะในออนไลน์แน่นอนนะคะสาฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์เพื่อแบ่งปันออกและติดตามสานะคะได้ที่เพจสาสาสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ